การสร้างสัญญาณ PWM แบบหลายช่องสัญญาณ Output จะทำโดยนาย Thanisorn Vasuvat และนายสักกะคูหาเพชร สำหรับแนวคิดในการออกแบบ คือมีปุ่มสองปุ่ม ปุ่มหนึ่งใช้เลือก Channel สัญญาณ PWM Output ส่วนอีกหนึ่งปุ่มใช้เลือกความถี่ และมี Rotary Encoder Switch สำหรับการเปลี่ยนค่า Duty Cycle จากนั้นจะนำค่าทั้งหมดไปแสดงบน แอล ซี ดี ขนาด สิบหกคูณสอง การทำงานของ Rotary Encoder Switch เมื่อหมุนไปทางซ้ายจะได้สัญญาณ A และสัญญาณ B แบบหนึ่ง ถ้าหมุนไปทางขวาจะได้สัญญาณ A และสัญญาณ B อีกแบบหนึ่ง ซึ่งสามารถแบ่งเป็น stage ได้ทั้งหมด สี่ stage สำหรับวงจร Rotary Encoder ที่ขาสัญญาณ A และสัญญาณ B จะทำการต่อเข้ากับ capacitor เพื่อ debounce Rotary ให้มีความเสถียร หน้าจอ แอล ซี ดี จะแสดงค่าความถี่ ค่า Duty Cycle ของทั้งสามช่องสัญญาณ การทดสอบปุ่มเลือกความถี่ เมื่อกดหนึ่งครั้งความถี่จะเปลี่ยนเพิ่มขึ้น และเมื่อถึงความถี่ สี่พัน แล้วกดความถี่จะกลับมาที่ ห้าสิบ การทดสอบเลือกปุ่มช่องสัญญาณ Output เมื่อกดปุ่มจะมีสัญลักษณ์ระหว่างตัวเลขของช่องสัญญาณนั้นๆ การทดสอบ Rotary Encoder เมื่อทำการหมุนไปทางขวาจะทำการเพิ่มค่า Duty Cycle และเมื่อหมุนไปทางซ้ายจะทำการลดค่า Duty Cycle การทดสอบรวมทั้งระบบสามารถเลือกความถี่ที่ต้องการได้ โดยสามารถดูได้จาก ออสซิลโลสโคป และเมื่อเลือกความถี่ที่ต้องการเรียบร้อยแล้ว ก็สามารถที่จะเลือกปรับค่า Duty Cycle ของช่องสัญญาณต่างๆได้ โดยกดปุ่มเลือกช่องสัญญาณ และทำการหมุน Rotary Encoder Switch โดยเมื่อหมุน Rotary Encoder Switch ไปทางขวา จะทำการเพิ่มค่าของ Duty Cycle ในช่องนั้นๆ และเมื่อหมุน Rotary Encoder Switch ไปทางซ้าย จะทำการลดค่า Duty Cycle ในช่องสัญญาณนั้นๆ ก็ ขอบคุณครับ